วันนี้เราจึงได้เริ่มเห็นภาพของการเข้าปรับพื้นที่ของสปก.เพื่อจัดสรรพื้นที่ให้กับชาวบ้านแล้วครับ
ย้ำว่ารัฐบาลให้ความสำคัญในการจัดสรรพื้นที่ทำกิน
Krabi เป็นโมเดลที่ดีมากนะครับ โดยเฉพาะยิ่งนะครับท่านผู้ว่าราชการท่านให้ความใส่ใจเรื่องนี้ ผมก็เรียนทางเลขาธิการสปก.แล้วว่าต้องเอาโมเดล Krabi นี้เป็นโมเดลและทำไปทุกๆที่นะครับ
ที่ผ่านมา จังหวัดกระบี่ประสบปัญหาข้อพิพาทการถือครองที่ดินของรัฐโดยมิชอบกฎหมาย ระหว่างรัฐ นายทุน และราษฎร มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และได้มีการแก้ไขปัญหามาอย่างต่อเนื่อง โดยได้ปฏิบัติตามคำสั่งคสช.ที่ สามสิบหกทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ลงวันที่ ห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เรื่องมาตรการในการแก้ไขปัญหาการครอบครองที่ดินในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมโดยมิชอบกฎหมาย ให้สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม กำหนดพื้นที่เป้าหมายที่มีเนื้อที่ตั้งแต่ ห้าร้อย ไร่ขึ้นไป มาจัดสรรให้ผู้ยากไร้ ไม่มีที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย ในการจัดที่ดินให้ชุมชนตามนโยบายรัฐบาล เป็นลักษณะแปลงรวม โดยไม่ให้กรรมสิทธิ์ แต่อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นกลุ่มหรือชุมชนในรูปแบบสหกรณ์เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชน และพัฒนาศักยภาพการใช้ประโยชน์ในที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด สมดุล เป็นธรรม และยั่งยืน พื้นที่ดำเนินการตั้งอยู่ที่ตำบลกระบี่น้อย อำเภอเมืองกระบี่ ตำบลห้วยยูง อำเภอเหนือคลอง และตำบลเขาพนม อำเภอเขาพนม เนื้อที่รวม หกพันสองร้อยสี่สิบเก้า ไร่ แบ่งออกเป็น สี่ แปลง แปลง หกศูนย์หนึ่ง เนื้อที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ไร่ แปลง หกศูนย์สอง เนื้อที่ประมาณ หกร้อยแปดสิบสาม ไร่ แปลง หกศูนย์สาม เนื้อที่ประมาณ สามพันหกร้อยสิบเจ็ด ไร่ และแปลงเขาพนม เนื้อที่ประมาณ เก้าร้อยเจ็ดสิบหก ไร่ ปัจจุบันสามารถจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรกระบี่น้อยพัฒนาจำกัด ในแปลง หกศูนย์หนึ่ง และในแปลงเขาพนมสามารถจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรเมืองใหม่เขาพนมจำกัด ด้วยความร่วมมือของหน่วยงานร่วมบูรณาการ ทั้งหน่วยงานส่วนกลาง และหน่วยงานต่างๆในพื้นที่ โดยมีสปก.เป็นหน่วยงานหลักในการประสานการดำเนินงาน เพื่อพัฒนาศักยภาพพื้นที่ ด้านโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็น การได้รับงบสนับสนุนเพื่อสร้างที่อยู่อาศัย การสร้างแหล่งน้ำเพื่อการเกษตร ถนนสายต่างๆภายในแปลง การสนับสนุนรถไถและรถหยอดข้าวจากเครือข่ายภาคเอกชน ตลอดจนการสนับสนุนวัสดุอุปกรณ์การเกษตร พันไม้ต่างๆ รวมทั้งองค์ความรู้เพื่อต่อยอดผลผลิต ผ่านโครงการด้านการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้เกษตรกร สามารถนำไปใช้พัฒนาศักยภาพให้เหมาะกับสภาพพื้นที่ของตนเองได้อย่างยั่งยืน
เอ่อขอบคุณรัฐมนตรี เกษตรค่ะ และจปกที่สนับสนุนที่ดินสามไร่นี้ค่ะและทำผลประโยชน์ เพื่อจะเลี้ยงครอบครัว
ดีกว่าเดิมค่ะ ค่ะขอบคุณน้องโรสนะคะขอบคุณสปกขอบคุณไอ้ หน่วยงานต่างๆที่เข้ามาอุดหนุนเข้ามาสนับสนุนในรายนี้ค่ะที่ได้ให้ให้ตัวเราได้มาอยู่ดีกินดีมีน้ำอยู่มีบ้านอยู่ ที่ก่อนๆหนูอยู่กองที่ก็ไม่มีแต่อยู่ทำกินเลยก็ได้นี่ต้องอยู่อยู่ใบกินใบ
ได้มีบ้านได้มีที่ดินทำกินกับก็โอเคครับได้อยู่กับมีรายได้ตลอดกับช่วงนี้ครับ
ก็ขอบคุณท่านรัฐมนตรีธรรมนัสค่ะแล้วก็ที่ว่าได้ผลักดันให้ชาวบ้านได้มีที่ทำกินแล้วก็ขอบคุณสปกขอบคุณหน่วยงานทุกหน่วยงานที่ว่ามาช่วยเหลือมาคอยช่วยเหลือชาวบ้านในนี้ที่ในที่นี้ให้ให้ได้อยู่ได้กันค่ะ
ดีใจนะรู้สึกว่าเออภูมิใจในชีวิตว่าที่ฐานแกให้ได้ทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้ขอบคุณมากๆ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มกลุ่มรักจักสานค่ะ ขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีการเกษตรค่ะ และสปกจังหวัด Krabi ค่ะ และหน่วยงานต่างๆที่เข้ามาสนับสนุนให้ให้พวกเราได้มีกลุ่มรักจักสานและก็มีรายมีอ่า รายได้เสริมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายรุจิตศักดิ์ สามสุวรรณ ประธานสหกรณ์การเกษตร Krabi น้อยพัฒนาจำกัดขอขอบคุณท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่าที่ได้ยึดพื้นที่คืนมากระจายให้กับทางสหกรณ์ได้มีที่ทำกินเป็นของตัวเองอย่างเป็นธรรมขอขอบคุณจังหวัด Krabi และสปกหน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนมาตลอดขอขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครับ ผมนายโภคินทองจิต ประธานสหกรณ์การเกษตรเมืองใหม่เขาพนมจำกัด ขอขอบคุณ ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ที่ขับเคลื่อนการยึดคืนพื้นที่เพื่อกระจายการถือครองที่ดินอย่างเป็นธรรมทำให้พวกเราได้มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเอง ขอบคุณจังหวัด Krabi สปก.และหน่วยงานต่างๆ ที่ให้การสนับสนุนส่งเสริมปัจจัยการผลิต และให้ความรู้เกี่ยวกับการทำเกษตรกรรมในพื้นที่ทำให้พวกเราอยู่ได้อยู่ดีมีความสุขในเขตพื้นที่ดินแห่งนี้ขอบคุณครับ
ปัจจุบันเกษตรกรสามารถนำองค์ความรู้และการสนับสนุนจากภาครัฐผ่านโครงการต่างๆ ไปพัฒนาศักยภาพในพื้นที่ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และมีการสร้างรายได้ที่ยั่งยืนเพียงพอแก่การครองชีพ โดยการจัดสรรพื้นที่ทำการเกษตรแบบผสมผสาน เช่น ปลูกไม้ใช้สอย พืชแซม ไม้ผล ปลูกผัก การทำปศุสัตว์ เกษตรกรในพื้นที่โครงการมีผลผลิตทางการเกษตรสำหรับบริโภคในครัวเรือน อีกทั้งสามารถนำออกจำหน่ายสู่ตลาดทั้งในและนอกพื้นที่ อาทิ ข้าวไร่พันธุ์หอมบอนและข้าวพันธุ์ดอกพยอม จากสหกรณ์การเกษตรเมืองใหม่เขาพนมจำกัด ผักปลอดสารพิษจากโรงเรือนระบบน้ำหยดอัตโนมัติ อย่างไรก็ตาม แม้จะมีอุปสรรคในการจัดที่ดินทำกินให้เกษตรกรในพื้นที่ แต่สปก.และหน่วยงานร่วมบูรณาการ ก็พร้อมมุ่งมั่นขับเคลื่อนตามนโยบายรัฐบาลในการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพ ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่ดินทำกินให้เกษตรกร และผู้ยากไร้ไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตนเอง ให้สามารถอยู่ได้ อยู่ดี และมีความสุขในพื้นที่สปก.ได้อย่างยั่งยืนตลอดไป